สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 16 กรกฎาคม 2020 กลับมาพบกับ Morning Routine Podcast กันอีกครั้งนะครับ ผมเอ็มเพิ่มศักดิ์จะมาเล่าทุกท่านฟังว่าตลาดการเงินทั่วโลกเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้าง มาเริ่มกันเลยนะครับ เมื่อวานนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นวันที่ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยปรับตัวกันเพิ่มขึ้นกันได้ค่อนข้างดีนะครับ อย่างในเอเชียเนี่ย ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ค่อนข้างดีนะฮะโดยเฉพาะที่ญี่ปุ่นกับที่เกาหลีใต้นะครับ เนื่องจากได้ปัจจัยสนับสนุนมาจาก ตลาดหุ้นสหรัฐในคืนวันอังคารนะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดี ในเอเชียเนี่ยมีเพียงตลาดหุ้นจีนเท่านั้นที่ปรับตัวลดลงนะครับและปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงนิดนึงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปและตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ปัจจัยที่เข้ามาสนับสนุนเนี่ยก็เป็นปัจจัยด้านบวกเกี่ยวกับข่าวเกี่ยวกับการพัฒนาวัคซีนนะครับ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ย ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ถือว่าก็ค่อนข้างดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีความผันผวน แต่ว่าก็ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นได้โอเคนะครับ ดัชนีดาวโจนส์เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เป็นวันที่ 4 ติดต่อกันนะครับ ข่าวด้านบวกที่เข้ามาในตลาดเนี่ยมันยังเป็นเรื่องของ ข่าวด้านบวกของการพัฒนาวัคซีนของบริษัทโมเดอร์นานะครับ ที่ว่าผู้ป่วยเนี่ยจำนวน 45 รายนะครับ ที่ได้รับวัคซีนนะครับ มีสารแอนติบอดีในร่างกายเนี่ยเพิ่มขึ้นกันทุกคนนะฮะข่าวนี้เนี่ยมันเป็นข่าวด้านบวกที่ตลาดเนี่ยค่อนข้างแบบต้องการมากๆนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่แบบกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย ข่าวเรื่อง การแพร่ระบาดระลอกที่ 2 ของโควิด -19 เนี่ยเข้ามากดดันตลาดแล้วก็ sentiment ของนักลงทุนเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ ข่าวนี้เนี่ยมันเลยช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าการเคลื่อนไหวของดัชนีสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าค่อนข้างผันผวนนะครับ เพราะว่าพอดัชนีมันเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันเปิดมาที่ระดับแบบเกือบสูงที่สุดของวันเลยนะครับ พอผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ย มันเริ่มมีการเทขายเทขายลงมานะครับ อย่างดัชนี NASDAQ 100เนี่ยโดนเทขายลงมาจนติดลบเลยนะครับ ลบอยู่พักใหญ่จนสุดท้ายเนี่ยค่อยๆฟื้นตัวจนมาปิดในแดนบวกได้ NASDAQ 100เนี่ยบวกน้อยมากนะครับบวกมาแค่ 0.1% เท่านั้น ที่บวกได้ค่อนข้างดีคือพวก S&P 500 นะครับกับดาวโจนส์นะฮะ S&P เนี่ยบวกได้ถึง 0.9% ดาวโจนส์เนี่ยบวกได้ประมาณ 0.8%พวกหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนะครับมันเริ่มนิ่งกันไปแล้วนะครับไอ้ที่บวกก็บวกกันนิดหน่อยไอ้ที่ลบนี่ก็ลบกันนะฮะอย่าง Amazon เมื่อคืนก็ลบไป 2% กว่านะครับ มันกลายเป็นนิ่งๆไปแล้วเพราะก่อนหน้านี้มันบวกขึ้นดีนะครับหุ้นที่บวกดีๆเมื่อคืนเนี่ยมันจะเป็นพวกหุ้น healthcare นะครับอย่างพวกโมเดอร์นาเนี่ยก็บวกมาได้เกือบ 7% Novocure ก็บวกไป 9% กว่านะครับ ส่วนหุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีที่สุดเลยเนี่ยคือหุ้นที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับอย่างโรงแรม Marriott เนี่ยบวกไปได้ถึง 7.9% นะครับ American Airlines บวกไปได้ 16% เลยทีเดียวนะครับ ก็กลายเป็นว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นที่ขึ้นเยอะๆเนี่ยมันอาจจะเป็นหุ้นที่ไม่ได้อยู่ในกองทุนหรือว่าอาจจะเป็นหุ้นที่นักลงทุนเนี่ยอาจจะไม่ได้คุ้นมากนะครับ ที่หุ้นกันที่คุ้นๆอย่างพวกเทคโนโลยีตัวใหญ่ๆ Microsoft Amazon Apple อะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างปรับตัวกันแคบๆนะฮะณถึงตอนนี้นะครับดัชนี S&P 500 นะครับใกล้ละนะฮะตั้งแต่เขาให้ผลตอบแทนนะตอนนี้นะครับตั้งแต่ต้นปี 2020 จนถึงตอนนี้เหลือติดลบเพียงแค่ 0.03% แล้วเท่านั้นเรียกได้ว่าแทบไม่เปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ ก็ถือว่า โอเคนะครับแต่ว่ามันเคยดีกว่านี้นิดนึงนะครับตอนช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ มาที่ตลาดหุ้นเอเชียกันบ้างนะฮะตลาดหุ้นเอเชียเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้นะครับ มีเพียงตลาดหุ้นจีนเท่านั้นที่ปรับตัวลดลงนะฮะจีนเนี่ย CSI 300นะฮะลบไปถึง 1.29% นะครับปัจจัยที่เข้ามากดดันหลักๆเนี่ยมาจากเรื่องการเมืองระหว่างประเทศนะครับโดยทางสหรัฐนะฮะได้ประกาศยกเลิกสถานะพิเศษของฮ่องกง หลังจีนได้ใช้กฎหมายความมั่นคงต่อฮ่องกงตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมเป็นต้นมาเนี่ย ข่าวนี้เข้ามากดดันนะครับรวมถึงรัฐบาลของสหราชอาณาจักรนะครับได้มีคำสั่งแบนการซื้อ พวกอุปกรณ์ของหัวเว่ยนะฮะภายในปี 2021 แล้วก็ต้องการที่แบบจะล้างบางคือต้องการให้ทุกคนที่มีใช้อยู่แล้วเนี่ยโละทิ้งไปให้หมดนะครับอุปกรณ์ 5G ของหัวเว่ยเนี่ยภายในปี 2027 ความเคลื่อนไหวครั้งนี้เนี่ยมันส่งผลต่อหุ้นเกี่ยวกับพวกหุ้นผลิตชิ้นส่วนสินค้าเทคโนโลยีทั้งในจีนและฮ่องกงนะฮะ หุ้นพวกนี้ปรับตัวลดลงกันค่อนข้างแรงเลยนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับถ้าเราย้อนไปเมื่อวันอังคาร ที่ผ่านมาเนี่ยนักลงทุนต่างชาตินะครับขายสุทธิหุ้นจีนสูงมากขายออกมาเกือบ 2,500 ล้านเหรียญ ซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยมันเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดนับตั้งแต่เคยมีการเก็บตัวเลขมาปัจจัยนี้เนี่ยมันเลยเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เข้ามากดดันตลาดหุ้นจีนนะครับ สำหรับเมื่อวันพุธเนี่ยนักลงทุนต่างชาติก็ยังขายสุทธิออกมาอีกเช่นกันนะครับแต่ว่าลดลงไปเยอะมากแล้ว เหลือแค่385ล้านเหรียญนะครับ ก็วันนี้ก็มารอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ มันมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งนะฮะในเอเชียนะครับคือที่อินเดียนะครับดัชนี Nifty เนี่ยบวกเล็กน้อยนะฮะบวกขึ้นมา 0.1% เท่านั้นจริงๆเนี่ย ระหว่างวันเนี่ยบวกได้มากกว่า 1% แทบตลอดวันเลยพอมาชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยโดนเทขายกันออกมาอย่างหนักนะฮะจนดัชนีเนี่ยแทบจะติดลบไปเลยนะฮะเหลือบวกแค่นิดเดียวเท่านั้น แต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือตอนนี้เนี่ย ดัชนีของตลาดหุ้นอินเดียเนี่ยปรับตัวได้ตาม sentiment ของ ภูมิภาคได้เป็นส่วนใหญ่เพราะว่าสถานการณ์ภายในประเทศเขาเนี่ยเรื่องการแพร่ระบาดเนี่ยมันยังไม่ดีขึ้นเลยนะครับ พวกตัวเลขผู้ติดเชื้อหรือต่างๆเนี่ยมันสูงกว่าระดับเส้นค่าเฉลี่ย7วันมาอยู่ตลอดและตอนนี้นะครับ อีกไม่กี่วันเนี่ยเชื่อว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อในอินเดียเนี่ยน่าจะแตะ1ล้านรายแล้วนะครับถือว่าอินเดียเนี่ย ควบคุมได้ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าประเทศเขาเนี่ยอยู่กันอย่างค่อนข้างแออัดนะฮะก็น่าเห็นใจอยู่เหมือนกันนะฮะ ส่วนปัจจัยด้านเศรษฐกิจภายในประเทศนะฮะหลังจากที่รัฐบาลเนี่ยได้แบนแอปพลิเคชันสังคมออนไลน์ของจีนนะฮะหลายๆตัวรวมถึง TikTok นะครับ แต่ปัจจัยนี้เนี่ยมันกลับส่งผลกระทบด้านบวกต่อแอปพลิเคชันคู่แข่งนะฮะที่เป็นของอินเดียเองที่ชื่อว่า Roposo แอปนี้เนี่ยฮิตขึ้นมามากๆเลยนะฮะในบางวันนะครับในบางชั่วโมง ยอดดาวน์โหลดเนี่ยสูงมากกว่า 500,000 ครั้งซะอีก นี่คือต่อชั่วโมงนะครับ เขาคาดกันว่าภายในสิ้นเดือนนี้เนี่ย ตัวเลขดาวน์โหลดแอปตัว Roposo เนี่ยน่าจะแตะระดับ100ล้านรายได้นะครับก็ถือว่า แบรนด์ของต่างชาติแต่ของในประเทศได้ประโยชน์ขึ้นมานะครับก็ไม่น่าแปลกใจว่า ทำไมเมืองจีนถึงไม่ค่อยยอมให้พวกแอปพลิเคชันสังคมออนไลน์ของต่างประเทศเนี่ยเข้ามาในประเทศได้นะครับ เพราะว่าเขาต้องการสนับสนุน บริษัทภายในประเทศเป็นหลักนะฮะ ตลาดหุ้นยุโรปนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีมากดัชนี Stoxx 600นะบวกขึ้นมาได้ถึง 1.76% เลยทีเดียว ปัจจัยที่เข้ามาสนับสนุนตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยก็เป็นปัจจัยเดียวกับตลาดหุ้นสหรัฐนะครับก็คือข่าวด้านบวกของการพัฒนาวัคซีนต่อต้านโควิด -19 ของบริษัทโมเดอร์นานะฮะจริงๆเนี่ยตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยมันก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ค่อนข้างโอเคอยู่ละ นะครับแต่พอมีข่าวของวัคซีนของโมเดอร์นาเข้ามาเนี่ยมันเลยทำให้ปรับตัวเพิ่มขึ้นแรงขึ้นไปอีกนะครับ พวกหุ้นที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นดีเลยไม่เหมือนของอเมริกาเลยนะฮะ Accor นะฮะเครือโรงแรมก็บวกขึ้นมาได้เกือบ 7% Air France ก็ 6% กว่า Lufthansa นะครับบวกขึ้นมาเกือบ 10% เลยทีเดียวนะครับพวกหุ้น Healthcare บางตัวก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดี AstraZeneca ก็บวกไปได้ 5% กว่านะครับพวกหุ้นที่เกี่ยวกับสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับมันเป็นหุ้นที่เขาเรียกไงได้ผลประโยชน์ด้านบวกเกี่ยวกับ เรื่องท่องเที่ยวด้วยอะไรด้วยนะครับก็ปรับตัวกันดีนะฮะ Adidas อะไรก็บวกขึ้นมาเกือบ 4% ทองคำก็ยังปรับตัวแคบๆต่อเนื่องนะครับเมื่อคืนก็ปรับตัวขึ้นมานิดเดียวนะครับบวกขึ้นมาประมาณสัก1เหรียญกว่าๆเท่านั้นมาปิดที่ 1,810 เหรียญนะครับแต่ค่าเงิน US ดอลลาร์นี่สินะฮะยังอ่อนค่าต่อเนื่องล่าสุดเนี่ยก็มาปิดแถว 96 จุดนะครับลบมา 0.22% ระหว่างวันเนี่ยลงไปแตะระดับต่ำที่สุดในรอบ 4 เดือนกว่าเลยทีเดียวนะครับตอนนี้เนี่ยเหมือนกับนักลงทุนเนี่ยคลายความกังวลในเรื่องต่างๆไปเยอะพอสมควรนะฮะหรือแม้แต่ว่าต่อให้กังวลนะครับก็เน้นไปถือทองคำแทนนะครับคือไปถือทองคำเยอะขึ้นแล้วกันไม่ใช่ถือทองคำแทนถือทองคำเยอะขึ้นแล้วก็บางคนที่รับความเสี่ยงได้ก็ไปลงหุ้นซื้อหรือว่าซื้อพวกหุ้นกู้กันอะไรประมาณนี้นะครับก็พูดง่ายๆคือลดการถือครองเงินสดกัน ไปที่ตลาดหุ้นสุดท้ายนะครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้สักทีนะครับหลังจากที่ปรับตัวลดลงมาติดต่อกัน3วันนะครับ ก็ปัจจัยบวกก็ยังมาจากเรื่อง sentiment ของตลาดหุ้นทั่วโลกที่ดีขึ้นหลังจากที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับบวกได้ค่อนข้างดีมากในคืนวันอังคารนะครับส่วนความกังวลในเรื่อง ชาวต่างชาติที่ติดเชื้อ2รายที่เข้ามาในไทยเนี่ยก็ดูเหมือนนักลงทุนเนี่ยจะคลายความกังวลลงไปได้เยอะพอสมควรตอนนี้ก็เน้นไปทางที่ จะดูว่าผลกระทบของ2คนนั้นที่เข้ามาเนี่ยจะส่งผลให้มีผู้ติดเชื้อในประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้นมากขนาดไหนนะครับ ค่าเงินบาทก็ยังอยู่ในแนวโน้มอ่อนค่าต่อเนื่องล่าสุดก็เคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ เหนือ 31.50 บาทเป็นส่วนใหญ่นะครับเมื่อวาน SET Index บวกขึ้นมา 13.24 จุดหรือประมาณ 0.99% นะครับ หุ้นในกลุ่มน้ำมัน สนามบินนะครับแล้วก็ธนาคารขนาดใหญ่ อิเล็กทรอนิกส์อาหารปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดีทีเดียวนะครับนักลงทุนต่างชาติกลับมาขายสุทธิ 1,310 ล้านบาทนะครับแล้วก็ long TFEX เข้ามาประมาณ 7,900 กว่าสัญญานะครับ ภาพรวมก็เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกครั้งนะครับว่า ประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับประเด็นที่1นะครับข่าวด้านบวกจากความคืบหน้าของผลการทดลองวัคซีนของบริษัทโมเดอร์นานะครับ ที่พบว่าผู้ป่วยที่ร่วมเข้าการทดลองเบื้องต้นเนี่ย45 คนทุกคนเนี่ย45 คนเนี่ยมีแอนติบอดีเพิ่มขึ้นทั้งหมดนะครับส่งผลให้หุ้นสหรัฐและยุโรปเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ค่อนข้างดีนะครับ ประเด็นที่2นะครับความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีนเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกครั้งนะประธานาธิบดีทรัมป์นะครับได้มีคำสั่ง ถอนสถานะพิเศษของฮ่องกงออกแล้วและก็จะปฏิบัติต่อฮ่องกงเนี่ยไม่ต่างจากจีนนะครับคราวนี้ก็เข้ามากดดันตลาดหุ้นจีนอยู่เหมือนกัน ประเด็นสุดท้ายนะครับประเด็นที่3ค่าเงินบาทนะครับยังอยู่ในแนวโน้มอ่อนค่าแล้วก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ในระดับเหนือ 31.50 บาทได้เป็นส่วนใหญ่ ก็ปัจจัยนี้เนี่ยมันก็เลยส่งเสริมให้พวกที่เกี่ยวกับหุ้นที่เกี่ยวกับการส่งออกนะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ค่อนข้างดีนะฮะ ก็วันนี้ก็มีประเด็นมาฝากกันเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณที่รับฟังเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ